สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดของ Palworld เลยนะครับ หลังจากที่เขาได้ปล่อยเป็น patch Sakurajima ก็คือเป็นเกาะซากุระเกาะญี่ปุ่นมาใช่ไหม นะตอนนี้นี่ครับเกาะซากุระเนี่ยจะเป็น มี tower ที่ชื่อว่า Moon Flower Tower เป็น tower ที่เราต้องไปตีใช่ไหม tower นี้เราสามารถไปจากไอวินอะไรวะไอวิน Island ตรงนี้ก็ได้เนาะแล้วหรือไม่ก็ไปจากที่นี่ก็ได้ แต่ผมว่าตรงนี้ใกล้กว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่ามีอัปเดตอะไรกันบ้างแบบคร่าวๆนะครับจากที่ดูมาก็คือจะมีเพิ่มเกาะ Sakurajima อันแรกใช่ไหมแล้วก็เพิ่ม tower เป็นบอส tower ตัวใหม่ และยังเพิ่ม Pal มาอีกหลายเผ่าพันธุ์ กดจาก Paldeck ได้ ถ้าเช็คจาก Paldeck ล่าสุดสุดท้ายดิสุดท้ายก่อนหน้าก็คือเป็น เบลานัวใช่ป่ะครับ แล้วก็มีเบลานัวเป็นพันธุ์แยกมาเป็นลิเบโร แล้วก็เพิ่มมาอีก 13 14 15 เดี๋ยวดูกี่ตัวนะ ถึง 126 จาก 112 126 เพิ่มมากี่ตัวเบก
เพิ่มมา
14เหรอป่ะ14 ตัว
14ตัวใช่
ใช่ 14 เผ่าพันธุ์หลักนะ แต่ว่าน่าจะมีสายย่อยไปอีกบิ๊ก เหมือนจะบอกว่าที่ผมดูมาก็จะมีพันธุ์ย่อยอย่างชิวเลต ชิวเลตก็จะมีชิวเลตร่างไฟ แล้วก็มีควีนเวิร์นควีนเวิร์นเจ้าตัวมังกรสีขาว ควีนเวิร์นจะมีร่างย่อยออกมาอีกใช่ปะ เจอละควีนเวิร์น number 95ควีนเวิร์นนี่ก็จะมีพันธุ์แยกออกมาเป็นได้เป็นตัวสีเขียวบ้าง ผมไม่แน่ใจว่าพันธุ์ไหนเนาะเดี๋ยวไปดูอีกทีนึง แล้วก็ มาถึงตรงนี้ของสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเขาปลดล็อก max level ในเทคโนโลยีตรงนี้ ปลดล็อกขึ้นมาเป็นเลเวล 55 ครับ เลเวล 55 เนี่ยก็จะมี ของเดี๋ยวผมดูฟากเทคโนโลยีนี้ก่อนนะ ก็จะมีเป็น Ultimate Sphere สามารถจับ Pal สูงขึ้นได้ใช่ไหม ชุดเกราะแบบใหม่เป็น Plasteel พอ PLA อ่ะ อ่านว่า Plow ปะไม่ใช่ Plow เลย Plus ปะ PLA Plus Steel ก็ใช่ป่ะนี้
ใช่
แล้วก็มีปืนเป็น laser rifle Energy อันนี้ Energy นี่น่าจะเป็นกระสุนของปืนเลเซอร์เดี๋ยว ก็จะมีชุดเกราะนี่ใช่ปะ Plasteel ตรงนี้ ชุดเกราะตรงนี้ครับ แล้วก็ต้านน้ำแข็งต้านไฟตามนี้เลยเนาะเป็นชุดเกราะแบบใหม่ ส่วนอาวุธก็จะมีเลเซอร์ ปืน flamethrower ปืนพ่นไฟ Grenade launcher ปืนยิงลูกระเบิด อันนี้เป็น Gatling Gatling gun ก็ปืน Gatling เนาะ โอเคมีหลายปืนเลย Gatling gun มีอะไรอะ guided missile โอ้ missile ล็อกเป้าเหรอ guided missile แล้วก็มี ultra shield เป็นโล่ระดับ ultra ครับ ตามนี้เนาะ ส่วนทางโรงผลิตของก็จะมีตรงนี้Refrigerate Crusher คืออะไรอะ Refrigerate Crusher นี่คือเครื่องอะไรเป็นเครื่อง Crusher แบบใหม่เหรอ มันสามารถเปลี่ยนวัตถุดิบอื่น อะไรอะ and Pal with cooling อ๋อ เป็นวัตถุดิบอื่นโดยใช้ความเย็น
อ๋อกูดบอย
โดยใช้ความเย็นบิ๊กบดแล้วก็ใช้ความเย็นคั่วบิ๊กใช้ความเย็นด้วย ก็คือน่าจะต้องใช้ตัว พี่ว่าต้องใช้ Pal ที่เป็นแช่แข็งมั้ง ในการบด อาจจะใช่นะ
อ๋อ
ตอนแรกอะเครื่อง crusher มันใช้ตัวธาตุน้ำใช่ปะอันนี้ใช้ตัวน้ำแข็งหรือเปล่า
ใช่
มา แล้วก็มีนี่ ลูกระเบิดด้วยนะเบอร์ grenade Mark 2เลย แล้วก็ตรงนี้มีนี่ Pal disassembly เหรอ disassembly conveyor มันเหมือนตัวอะไรอะ automatic butcher อ๋อ เดี๋ยว มันเป็นเครื่องหั่น Pal อัตโนมัติบิ๊ก What the fuck
เฮ้ย น่าสนใจ
เครื่องหั่น Pal อัตโนมัติโคตรแปลก แล้วก็เรามีชุดเกราะนี้ด้วยลืมไป มันมี lightweight plasteel ด้วย เป็นชุดเกราะกันหนาวกันร้อน แล้วก็เพิ่ม maximum capacity บิ๊กขนของได้เยอะขึ้นอีก2หน่วย เฮ้ย เกราะดี งั้นขั้นแรกเราคงต้องสร้างไอ้เหล็ก plasteel ให้ได้ก่อน เราต้องไปเก็บเบลก่อนบิ๊ก plasteel มันใช้ crude oil อะ crude oil คืออะไรน้ำมันดิบเหรอ อันนี้ มันจะเป็นน้ำมันดิบปะ
ใช่น้ำมัน
น้ำมันต้องหาจากนั่นปะเหมือนมีนี่เครื่องนี้บิ๊ก crude oil extractor มันบอกว่าใช้ในการวางตรงพื้นเพื่อเอาน้ำมันออกมาบิ๊กเราต้องหาบ่อน้ำมันด้วยนะ อันนี้ แล้วมาเรามาดูที่ Ancient Technology Ancient Tech ถ้าเริ่มจากข้างบนมันเหมือนไม่มีอะไรมาใหม่เนาะเฮ้ยมีนี่ Lock Pick 2 อุปกรณ์ไว้นั่นเหรอปลดล็อกเหรอ
เออ lockpick
อ๋อ สามารถเปิดกล่องได้เหรอ อ๋อ เปิดกล่องแทนนั่นบิ๊กมันคือของที่มาแทนตัว Copper Key บิ๊ก
โอ้ก็คือเราคราฟขึ้นมาเองได้
ใช้แทน Copper Key ได้ ใช่ใช่ใช้แทนใช้เป็น Copper Key ได้ แล้วก็มีนี่ Meteor Launcher เครื่องอะไรอะ่ะ ยิงลูกยิงดาวตกมาได้เหรอ ต้องใช้ Gatling Gun Bullet ในการยิงออกมา อ๋อ แล้วต้องเก็บ Meteor Fragment ออกมาบิ๊กมันเป็นเครื่องยิง Meteor อ่ะ เฮ้ยโคตรแปลกดิงั้นพี่อัพไปเลยนะ เพราะว่าพี่ค่านี้ถึง อัพไปเลย
ใช่คอมบิ๊ก อัพไม่ได้อย่างเดียวคือแรง power generator
เฮ้ย แล้วก็มีแรง power generator อันนี้เป็นเพื่อเป็น power generator เหรอ อ๋อ generate fuel by electric power โอ้มันสร้างน้ำมันเหรอ อันหนึ่งนะ
ใช้น้ำมันสร้างไฟฟ้า
ใช่เหรอ ต้องใช้ electric power ด้วยเหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้ยังไงเนาะแต่ละอัน แล้วก็มีเพิ่มอีก ตรงนี้ก็คือ lock pick ระดับ 3 มี นี่คือโอเค แล้วก็มีนี่ sulfur mine เป็นบ่อแร่ซัลเฟอร์ แล้วก็ coal mine ก็บ่อแร่มะแร่ coal เนาะแร่ถ่านหินป่าตามนี้ แล้วยังมีพวกอันโนพวกนี้น่าจะเป็นของที่เราต้องไปจับ Pal แล้วก็มีอะไรอะ coal food box เฮ้ย มันเป็นไอ้นั่นนะบิ๊กอาหารเป็น food box อะแบบน้ำแข็งเลย
ที่ให้อาหารพอแช่แข็งด้วย
ในส่วนของที่อัปเดตมาเพิ่มก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ Pal Dress ก็คือไว้แต่งตัวปะลองดูหน้าตั้ง
แต่งตัวพอปะ
ใช่ไว้แต่งตัว Pal ลองสร้างดิ
เป็นรูปแคติว่าใส่แว่น
อะไรอะ แคติว่า อ๋อมันเป็น skin บิ๊ก มันเป็น skin นี่ไงเรียบร้อยแล้วแล้วแคติว่าก็จะเป็น skin เป็นแมวใส่แว่นเราจะต้องหา skin มาบิ๊กให้ครบ มาเราลองปาเจ้าแมวดูมาเฮ้ยนี่ไงแมวใส่แว่นแล้วบิ๊กนี่ไง แคติว่าใส่แว่นมันมองอะไรมันวะ ฟัตเลอร์ไปดิ แมวสู้กับฟัตเลอร์ดิ ไปเพีย ไอแมวมันดุ เรียบร้อยไอแมวชนะ มีนี่ครับระบบใหม่น่าเป็น pillar pillar นี่คือเสาหินเสานี้น่าจะเอาไว้ทำให้ขยายการวางปะขยายการวางของพื้นที่ปะอย่างเงี้ย เสาน่าจะวางต่อกันได้ปะนี้ มาแล้วเราลองสร้างเป็น roof บิ๊ก roof มันต่อจากกำแพงไม่ได้แล้วต่อจากชั้นบนโอ้มันต่อจากชั้นบนนี้ได้บิ๊กนี่ไงมันเหมือนการข้ามไปเลยบิ๊กเราสามารถทำแค่เป็นเสาแล้วก็ขึ้นไปตรง roof นี้ได้เลยเนี่ย
โอ้
เห็นปะ มันเป็นการแบบทำเนี่ยก็เป็นของใหม่ละบิ๊กช่วยในการค้ำยัน งั้นเดี๋ยวเราน่าจะผมน่าจะต้องลง อาจจะลง dungeon สักรอบสองรอบเพื่อทำ up level ตรงนี้เนาะ up level ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปสำรวจพื้นที่ใหม่ด้วยเลยก็ งั้นผมลง dungeon สักรอบหนึ่งก่อนแล้ว ดูว่ามีอะไรอัปเดตเปล่าถ้า dungeon ไม่มีอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมจะตัดข้ามไปเลยนะ ตอนแรกผมว่าจะไม่อัดครับแต่ว่ามีนี่ของใหม่ใน dungeon อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ stamina lotus ดอกไม้ ดอกบัว stamina โอ้เป็นของระดับสีทองวิก legendary วิก
เฮ้ยสีทองเลยเหรอ
มันเป็นของอะไรอ่ะ อ๋อทำ stamina elixir ก็แสดงว่ามียาแบบใหม่เหรอเป็นยา stamina elixir บิ๊กยาแบบใหม่ โอเควัตถุดิบในถ้ำมีมากขึ้นแสดงว่าเรามีเหตุผลที่จะลงถ้ำมากขึ้นบิ๊ก มาต่อไปก็เป็นเรื่องของไอ้นี่ผมรู้สึกเลยนะว่าเหมือนพวก particle พวกแสงหมอกพวกนี้น่าจะเพิ่มขึ้น อาจจะรู้สึกเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเราออกไปดูตรงที่หนาว ที่ได้ heat resistance +2บิ๊กเสื้อกันร้อน+2เฮ้ยนี่ไงเบลซามุสบิ๊กสรุปเบลซามุสเป็น raid boss จริงด้วยเนี่ยที่ตอนแรกผมไม่ได้พูดเรื่อง raid boss อะ RYU น่าจะเป็นริวปะ
ริวมังกร
หรอร่างมังกรเหรอเบลซามุสร่างมังกร
ใช่
ริวสแลบ ก็คือเป็นบอสเบลซามุสปกติเบลซามุสเนี่ยมันเป็นบอสตรงนี้ใช่ไหมเราเคยเห็นคือมันเป็นบอสล่างตรงนี้เป็นบอสเวล49ตรงนี้ธาตุไฟ อันนี้เป็นธาตุมังกรเหรอริว เป็นธาตุมังกรปาออก
ใช่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศของพื้นที่หนาว เนี่ยมันมีนี่เห็นปะเพื่อนๆเห็นหิมะตกปะมันมีหิมะตกแล้วก็ถ้ามองไกลๆเนี่ยมันจะมีเรื่องแสงหมอก พวกหมอกอ่ะผมเห็นมันแหละมันอันนี้เป็นอยู่แล้วป่ะเรื่องหมอกไม่แน่ใจแต่บรรยากาศดูดีขึ้นนะจากที่เล่นเพราะตอนแรกอ่ะผมเพิ่งเล่นไปเมื่อวานเองเข้ามานั่งอัดเมื่อวาน ดูบรรยากาศเหมือนจะดีขึ้นถ้ามองในพื้นที่โล่งเนี่ยมันจะมีเรื่องหมอก ทำให้ดูพื้นที่สวยขึ้นเนาะแล้วข้างหน้านู้นก็จะเป็นเนี่ยปะเกาะนู้นใช่ อ๋อใช่จริงด้วยบิ๊กซากุระจิมะบิ๊ก มองทางนี้ก็เห็นบิ๊ก เนี่ยทางที่เรามาตรงนี้ก็เห็น
ใช่มันอยู่ข้างหลังเราเลยเนี่ย
อ๋อเกาะซากุระ ข้างหน้าจะเป็นโซนเห็ดมั้ง เนี่ยเกาะดูแล้วก็ไม่ใหญ่มากป่ะแต่เกาะเหมือนจะมีโซนป่า โซนทะเลทรายเหมือนชายหาดไม่ใช่ทะเลทรายโซนป่าโซนชายหาดนิดนึง
เฮ้ยพี่บุ๊คข้างล่างนี้มีอะไรด้วยมาดูดิ
ไหนอะพี่อยู่ไหนเนี่ย พี่บุ๊
อยู่ข้างล่างพี่บุ๊คเลย
ล่างพี่ล่างไหนอะ
ตรงนี้
ตัวอะไรอะ อะไร คือ
กองอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเฮ้ยสามารถเก็บได้ เช็คนะ อ๋อเป็นกล่องบิ๊กได้ซีเบนกับอัลต้าสเฟีย
อ๋อของ
อารมณ์เหมือนเป็นซากที่พังแล้วเรามากู้มั้งกู้ซาก อาจจะอยู่ตามชายหาดพวกนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับตรงนี้เราสามารถอัปเกรดเวท อัปเกรดฐานเราเพิ่มได้อีกเนี่ย เป็นระดับตอนแรกเป็นขึ้นเป็น21ใช่ไหม เป็น22เพราะว่าบิ๊กมันกดอัปเกรดไปใช่ไหมอันนี้ อะไรอ่ะอ๋อภารกิจเขาบอกให้เราสร้างไอ้ oil extractor ครับ1อัน เฮ้ย
ได้เลย
ก่อนไปเกาะพี่เห็นนี่ปะตรงเนี้ยมันมี meteor ตกลงมา ดาวตก
อ๋อหลังบ้านใช่ไหม
พี่ไปดูปะ
ไปดูไปดู
ปะ เฮ้ยมี Syndicate truck มันดักอยู่เว้ย พวกมันมาดักรอ นี่หมด ตกไป อัพคิดเรียบร้อยเป็นกล่องเปิดขึ้นมาได้โอ้มันมีนั่นน่ะ Metal Armor Schematic 3น้ำมันเฮ้ยมีน้ำมันด้วย
เฮ้ย
มี Speed Remedy คืออะไรอ่ะ ไอเทมนี่อ๋อเป็นยาเพิ่ม Work Speed บิ๊ก แล้วก็น้ำมันมีลูกบอลมี Light Pendant พอแตกปุ๊บก็จะหายไปเลยไอ้พอเราเก็บครบก็จะหายไป มาครับตอนนี้เราก็มาถึงตรงไอวินไอแลนด์เดี๋ยวเราจะทำการเดินทางไปที่ซากุระจิมะ เฮ้ยปกติเลยวะ เราจะไปก่อนเลยเนาะไม่ต้องรอพี่กันเดี๋ยวเรามาเล่นกับพี่กันอีกรอบหนึ่งทีหลังเราสำรวจไปก่อนเลยบิ๊กตามมาเลย อย่าเดินสวนกับเอ้ยอย่าเดินสวนกับพี่นะมันกล้องไปมุมกล้องมันบีบบิ๊กอย่าเดินใต้พี่
มีเดินอยู่ข้าง
นี่ เข้ามาก็เป็น mushroom เป็นเห็ด นี่ไงเจอเจ้าเห็ด
เห็ด
เห็ด เห็ดไม่ใช่เห็บ เห็ดด้วย
เห็ดเห็ดไงเห็ด
พี่พูดว่าเห็บโอเค
อ๋อเสียงกระตุกอะเด
ใช่บอกเห็บก็เลยงงว่าเห็บอะไรเห็ด
เอ้ยเห็ดสีเขียวด้วยอะ
มันเวล42เลยบิ๊กอาจจะต้องใช้ Ultra Sphere นะ การจับ อุ้ยท่าอะไรตีกับพื้น แต่ว่าเราโหด เรามีลูกซอง ซองทอง
ทรูเมอร์
เราสามารถใช้นี่ได้ล็อกไอ้ล็อกเป้า เฮ้ยท่าอะไรมันลงก่อนลงก่อน พี่จับแล้วนะตัวหนึ่ง อันนี้ท่าบิ๊กใช่ไหมไม่ใช่ท่าพี่ดูนาริตใช่ไหมไม่ใช่ท่าตัวนี้
ใช่
ชูเมอร์ เรียบร้อยแล้ว จับยากนะ เอา
เฮ้ย
ไอ้บิ๊กไม่เอาไอ้นั่นน่ะลูกบอลล็อกเป้าอ่ะ เออต้องยิงล็อกเป้าเอาตายก่อน ไม่เก็บเผาล่ะ
อ๋อตายไปก่อนแล้วอะ
เอาไปโดนอะไร โอ้โหดูเรียกสลัดเวล48ท่าแรงนะท่าแรง
โอ้ปลาลูกบอลน้ำ
ใช้ออเซิร์ก จัดไป ออเซิร์กลุยมาเลย เฮ้ยมันออกนอกวง ออกนอกวงท่า ปาไป อ้าวตายเรียบร้อย จับยาก ตัวแข็งไปแล้ว แถวนี้ก็เป็นพื้นที่เห็ดแล้วตีเห็ดได้ไหมคำถามแรก เห็ดพวกนี้มันตีได้ไหม มันถือว่าเป็นต้นไม้เปล่า
จะลองเอาหอกตีดู
เฮ้ยได้ มันออกเป็นเห็ดอ่ะ อ๋อมันได้เป็นเห็ดอุ้ยมี mystery mushroom mysterious mysterious mushroom เห็ดปริศนา
โอ้ย
เห็ดปริศนาที่ว่า
พี่ได้เห็นมันเลย
พี่คิดว่าเอาไปทำนั่นได้นะ เอาไปทำยา อาจจะทำยา potion elixir อะไรพวกนี้ ใช่ไหมเรียบร้อยแล้วตรงนี้ เรามี warp ไหมตรงนี้เห็ด เป็นที่ยังไม่มี warp ใช่ไหมตรงนี้บิ๊ก
อ๋อเห็ดถ้ากินสดๆจะทำให้หิวข้าว
มี warp ปะ ไม่มีเนาะ ชูเมอร์มีอยู่ในน้ำด้วยนะชูเมอร์เฮ้ยตรงนี้มี effigy ครับบิ๊ก เห็นพี่เปล่าแถวชายหาดตรงนี้มี effigy พูดถึง effigy บิ๊กเขาขยาย max แล้วนะ effigy ทำให้เรากดอัปเกรดเพิ่มขึ้นได้ทางนี้บิ๊กทางนี้ทางนี้ มีไข่มังกรด้วย
เออมีเจอกบด้วย
พี่เจอไข่มังกรแล้วนะบิ๊กงั้นบิ๊กเก็บเองทีหลังนะพี่ไม่สนแล้วนะพี่บอกบิ๊กแล้วบิ๊กไม่ตามมา
ได้ครับ
กบอะไรอ่ะ ไหนกบ ไหน
ใช่กบปะ
นั่นชูเมอร์
อยู่ข้างหน้า
ไหนข้างหน้าไหน อ๋อเนี่ยเหรอ
เหมือนกบใส่เสื้อใช่ข้างหน้านู้นอ่ะ
อะไรอ่ะ โคจิโร่เหรอ ฮอกจิโร่ โคอาจิโร่เหรอคนนี้ชื่ออะไรอุ้ยโอ้โหท่าใหม่ ใครกลัวลูกซองดิ จับ เฮ้ย ดอกเดียวจับได้ ใช้บอล Ultra บิ๊ก
ใช่ไม่ใช่บอลอัลตร้าเหมือนกัน
เฮ้ย Achievement Unlock บิ๊กจับ Pal ครบ1,000ตัว โอ้โห มันเป็นรวมน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ไอ
6,000 ตัวเลย
Achievement รวมของ ID นี้บิ๊ก ของ ID ตัว Palworld พี่เนี่ย Achievement รวม
ตรงนี้มี FG
โอ้เนี่ยกบ5ตัวบิ๊ก มันเป็นอย่างเงี้ยเลยเนี่ยที่บอกตอนแรกๆที่กบมันเดินเยอะๆมันจะเดินใกล้ๆบ่อน้ำมันบิ๊ก
อ๋อ
แล้วตรงนี้มี dungeon เข้าด้วยนะครับ ตรงนี้ทางเข้า dungeon
พี่ dungeon เวลอะไรอ่ะ
เช็คก่อนน่าจะ40กว่า52บิ๊กโอ้โห
โอ้
พี่ mark ไว้นะเป็นรูปหัวกะโหลกโอ้มันมีแบบใหม่จุด mark แบบใหม่บิ๊ก โอ้มันมี mark ที่เป็นถ้ำให้ด้วยเป็นรูปถ้ำเราไม่ต้องไป mark หัวกะโหลกแล้ว
รูปถ้ำอ๋อเนี่ยถ้ำ
ใช่ป่ะ ไอคอน mark แบบใหม่เพิ่มขึ้นครับ ดีไม่เรา mark ได้สะดวกขึ้น ไปต่อนะ พี่ว่าเราต้องหาจุด warp ก่อนบิ๊กเราลึกเข้ามาเรื่อยๆเราไม่มีจุด warp ตรงนี้มี effigy นะ
ลองบินสูงๆดูเดี๋ยวลองมองหา
นี่ไหนบิ๊ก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  บิ๊ก effigy ตรงนี้ครับ
เห็นละ
เราเดินพี่จะเดินขอบขอบเกาะนะเพราะจะได้เห็นขนาดของเกาะครับ เดินขอบเกาะแล้วเห็นขนาดว่ามันกว้างแค่ไหนนะ
ถ้าเดินตรงไปข้างหน้ามีที่จุดวาร์ปอันหนึ่ง
Define Metal Schematic Helmet ไม่เอาผลไม้ มีระดับสีม่วงหนึ่งอันอะ solar skill solar ที่เป็นลำแสง
FG
มีซากของสิ่งของที่พังไว้ตรงนี้บิ๊ก พี่ตามพี่มานะ
ได้ครับเจอต้นไม้อ๋อนี่ต้นไม้ผมเก็บไปแล้ว
พี่ได้ flamethrower fuel แล้วก็เอ้ย อะไรอะ dog coin พี่ได้ dog coin บิ๊กเหรียญหมา
ไอ้เหรียญอันใหม่
อ๋อเหรียญหมาเป็น mystery coin mystery coin เอาไว้ซื้อของตกแต่งได้บิ๊กก็บอกเป็น appearance แบบตกแต่งอะ มาถึงโซนนี้หรือยังบิ๊กพี่รู้สึกเห็น Pal จำนวนมากเลย
ถึงละ
พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังพวกนี้แหละ
นี่ตัวเริ่มจากตัวนี้เลย Hell Cipher ลักเป็น Hell Cipher ธาตุ
โอ้
ไฟฟ้าต้องใช้ Legendary เพราะเอา Legendary จับนะคือธาตุแล้ว บวกเลยนะ
บุกเลย โอ้แรงมาก
เอ้าพี่บิงให้ตายดิ พี่ใส่ลัก พี่ใส่นั่น พี่ใส่ไอตัว Mercy Hit ท่าอะไรเนี่ยอุ้ยท่าแบบใหม่
โอ้ยท่าใหม่เหรอ
คล้ายๆ Lightning Strike คล้ายๆ Lightning Streak แต่มันเป็นท่าใหม่ พี่จับนะตัวนี้
ดาบบิ๊กปลาแช่แข็งไป
เรียบร้อย เป็น Hell Cipher ลักเวล50ตัวแรก จับมาได้ ได้ Electric Organ ด้วยนะ ถ้าตีพวกนี้ พี่เก็บตรงนี้นะบิ๊กตรงนี้ นี่นี่นี่ อะไรอ่ะ
อ๋อเป็น
คุโรซากิไดอารี่
หลอก
เป็นไดอารี่แล้วบอกอะไรไดอารี่อันนี้ไม่รู้บอกอะไรเนาะ ไดอารี่ไม่ใช่หลอกไดอาหลอกอะไรอะ
เดลี่
มั่ว ข้างบนมีไข่ธรรมดาพี่เก็บไม่ได้แล้วพี่ของเต็มตัว มีพิซซ่าด้วย ให้นี่ไปเจดากอนกินไป อาหารพี่ใส่ไว้ตรงนี้หมดเลยจะได้ไม่หนักตัว เราเปิด warp ก่อนนะตรงนี้เหมือนจะเจอ warp แล้วใช่ป่ะข้างหน้า เสา warp
ใช่
นะเสา warp อยู่ไหนนะ ไปเจอ effigy ก่อนนี่ไงอยู่ใต้ effigy บิ๊กเจอแล้วเอ้ยเสา
เฮ้ย
warp ตรงนี้พี่เก็บแล้ว effigy
นี่ไงควีนเวิร์น
เออนี่ขึ้นเวิร์นอยู่ใกล้ warp เลยตัวนี้ง่ายดี จับเลยนะ เช็คก่อนวิว54โอ้โหปัญหาคือลูกบอลเราจับได้ปะเนี่ย
รีเจเนอรี่น่าจะจับได้อยู่
อาจจะตึงพี่ตีทีละตัว หลบท่ามันนะ อุ้ยโดนแรงเลยโซโตคุ ไม่ใช่เอาเสิร์กเราโดนแรงเลย
เฮ้ยท่าเมื่อกี้เหมือนจะใช้ท่าใหม่
ท่าใหม่ท่านี้ลากไม้ ท่าลากไม้ ตีไปโซโตคุ เฮ้ยเอาเสิร์กเอาแรงไปตายเลยได้อีกตัวหนึ่ง
โอ้ยหลักไม้
พี่เตรียมบอลจับแล้ว เอาเสิร์กตาย พี่จับนะไม่ไหวแล้วเอาเสิร์กพี่ตายไปแล้วเวล50เลยนะ ข้างนอกมันตึงจัดเลยอะ
ตึงจริงเฮ้ยข้างหลังบุ๊กอะ
เฮ้ยมาอีกตัวนึงบิ๊กมาอีกตัวนึงบิ๊กจัดการไปตัวนึง
ได้วิจารณ์ตอนนี้
เฮ้ยมีโบแดด53พี่ว่าเราต้องไปอัพลูกบอลบิ๊กไม่ได้บิ๊ก Legendary Sphere จับไม่ได้เลย
มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย จับได้ตัวหนึ่งละ
พี่ลอย ได้ตัวหนึ่ง โบแดชพี่ตีไปเลยนะเดี๋ยวเราไปหา dungeon ได้
ได้ตีเลย
เฮ้ยมีข้างหลังมีตัวหนึ่งพออะไรอะ ดอกไม้42 ลูลู
ดอกไม้
ใช่ป่ะลูลู
ลูลู
หน้าตาเป็นไงใกล้ๆขอเช็คหน้าได้เป็นพันธมิตรหรือเปล่าเป็นมิตรหรือเปล่าใกล้ๆก่อนถ้าไม่ตีเราก็เป็นมิตร ลูลูน้องน่ารัก
ตกใจวิ่งหนีด้วย
บวกแม่งเลย น่ารักก็บวกเลย
ตายไปน่ะ อ๋อไตไลนิ่งป่ะเมื่อกี้ถ้าเหมือนเอฟเฟกต์มันจะเป็นแบบใหม่
เฮ้ยอะไรวงอะไรเนี่ย วงสีฟ้าโอ้อะไรเนี่ยดาวตก
โอ้โห
เอาตุยเลย
อ้าวเมื่อกี้ท่าพี่บุ๊กเหรอ
ไม่ใช่ท่าพี่ท่าของนี้ท่าที่เป็นดาวตกลงมาไม่ใช่ท่าพี่ มันถึงท่าไหนท่าพี่บุ๊กเปล่าคือท่าไหนวิ่งทางก่อน
ถ้าไอที่ดาวตกเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่าตัวนี้ตายแล้วเนี่ย
อ๋อ
ลูลูเนี่ยท่าของลูลู เรามาถึงโซนไหนนะข้างในเราขึ้นไปทางบนนิดนึงปะ power อยู่ทางด้านซ้ายมือ เราเดินตรงนี้พี่จะจับลูลูให้ได้บิ๊กตัวหนึ่งเราจะเดี๋ยวเราเดินทางน่าจะเดินทางกลับก่อนไหมกลับก่อนเราไปทำลูกบอลให้ได้พี่เราเหมือนจับแถวนี้ยากมากเลย เราจับได้บางตัวเท่านั้น
พี่บุ๊กเวลขึ้นยัง
ไม่รู้อ่ะไม่ได้เช็คเลย ไปเยี่ยงไป
โอ้ ท่าเลเซอร์ธาตุไม้อะเมื่อกี้
เรียงไปนะ ที่เวล50อยู่บิ๊กจะไม่ขึ้นแต่ใกล้แล้ว
ผมบิ๊กยังไม่ขึ้น
พี่จะตามจับลูลูให้ได้นะตัวนี้ อ้าวตายจับไม่ได้ตายอีกแล้ว แล้วก็มีควีนเวิร์นธรรมดาเวล50เลยบิ๊ก ส่วนตรงนี้เป็น dungeon ครับที่
อันนี้ดัน
mark ไว้นะ มีควีนเวิร์นธรรมดาเวล50พี่ว่าน่าจะไม่สู้นะ ที่ไปนะ จะสู้เหรอ
เออไม่สู้ไม่สู้
ไม่สู้แต่วางมอนออกมา
พี่จะขึ้นไปขี่เฉย
นั้นควีนเวิร์นเขียว
อ๋อตรงนี้มีบ่อน้ำมัน
เฮ้ย เฮ้ยหีบแบบไม้
เฮ้ยเออหีบใหม่
อ๋อไม่ใช่หีบก็ mimic มันมีพอใหม่เป็น mimic ด้วยนะ ลองว่าลองพี่ว่าอย่าดูดิ
เฮ้ยนี่ไง
รู้ตัวละ
เรือนนัวตี
ไปอย่าง mimic
มีหมอก
มีหมอกจับปะ
เอามันเด้งไปไหนแล้วอ่ะ
มันมุดดิน
อ๋อมุดดินได้
มุดดินหรือ
หายไปเลย
bug มุดดินหรือ bug เวลาโนวิ่งตามไปข้างล่างอะ
เอ้ยโดนกระเด็นกระเด็นไปข้างล่างอ่ะ
ป้าเบลาโนวิ่งตามไปข้างล่างนู่นเลย ฮะ ยิงไปไหนอะ
อ๋อกระเด็นมาล่างนี้เลยบุ๊กโอ้แถวทะเลทรายเยอะเลย
ใช่หรอกกระเด็นมาล่างนะหรือคนละตัวคนละตัวบิ๊ก
สองตัว คนละตัว
ใช่คนละตัวแล้วคนละตัวแล้ว มีพออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยน่าสนใจงั้นจับ เฮ้ยมันวิ่ง
เสียงดังแอ๊กโอ้
อ๋อมันวิ่งโคตรเร็วเลย
โห
โอ้มัน <laughs> พี่ว่ามันกวนตีนอ่ะมันวิ่งเร็วจัดใช่มันน่าต้องใช้ไอ้บอลจับหรือแช่แข็งว่าอาจจะต้องใช้น้ำแข็งแช่แข็ง
วิ่งเร็วจัด เลเวลต้อง50
เฮ้ยงั้นเราจับไอ้นี้ก่อนบิ๊ก
ลองน้ำแข็งนี่
พลิกสเตอร์บิ๊ก นี่พลิกสเตอร์ ตรงนี้
โอเค
อยู่เป็นแก๊งเลยน่าจะได้สักตัวหนึ่ง งั้นเราคิดถูกไหมที่เราฟาร์มบอล regen มาส่วนหนึ่งเลยคิดถูกแล้วเราใช้เยอะมากเลยปะเราใช้บอลส่งบอล regen ด้วย
ใช่
พี่จับไป2ตัวนะพิกสเตอร์ level up ครับ
เฮ้ยพิกสเตอร์บิ๊กได้แท็กใหม่ด้วยแท็กอะไรไม่รู้
พิกสตรีให้อย่างปะพิกสเตอรี่ให้อย่าง
ใช่
พี่จะเรียนเรื่อง Ultra Sphere นะครับ บิ๊กเรียนเรื่องน้ำมันไปแล้วใช่ไหม พี่เรียนเรื่อง Ultra Sphere กับบิ๊กเรียนเรื่อง
ใช่ครับ
Plasteel ไปหรือยัง
อย่างบิ๊กเรียนได้อยู่
บิ๊กเรียน Plasteel ไปด้วยเลยงั้นพี่จะเรียนเรื่อง Coolbox ให้ครับ Coolbox
โอเคครับ
แล้วเราก็ได้แต้ม stamina มาแต้มนี้ผมน่าจะไปลงที่ HP เรียบร้อย ตรงนู้นบิ๊กก่อนไปไอ้ตรงเนี้ยพี่เห็นตรงนู้นเห็นปะแก๊งเหมือนแก๊งซามูไรไปดูไหม มูนฟลาเวอร์เกนชิน เกนินอ๋อมุมเกนินไม่ใช่เกนชินบิ๊กโจนินเกนินอ๋อเป็นซามูไรเหรอไอเป็นนินจาปะเกนินโจนินอ่ะเป็นระดับอ่ะ รู้จักปะเนี่ย
อ๋อ
เกนินนินจาฝึกหัดมั้งโจนินก็เป็นขั้น2มั้งนี่ไง
เห็นละโอ้โห
อุ้ยเชี่ยวิ่งโคตรเร็วเลย
เอ้ยวิ่งเร็วเนี่ย
นินจากับซามูไรเหรอ วิ่งโคตรเร็ว
อืม
จับไม่ได้ปะพี่ว่าน่าจะเป็นพวกที่จับไม่ได้
ใช่อันนี้เป็นพวกมนุษย์ปะ
พี่ใช้ท่าของเราเบลานัว
เรียบร้อย
เฮ้ยมันหลบท่าเบลานัวได้มันกิ้งหลบ
เอ้ยกิ้งหลบ
เอาศึกมาช่วย
เฮ้ยเหลือตัวนี้ตัวเดียวโจนิน
เฮ้ยอะไรมันอะไปยัง เละเลยข้างบนเบคอน48ตัวเรื่อง18มาจำนวนมาก
โอ้ เดี๋ยวบิ๊กจัดการเบคอนก่อน
โอเคพี่จัดการไอ้โจนิน อาจจะต้องเอาเบอร์ซี่ฮิตออกแล้วเบค ไลปานีโอเคตายก่อน
ปืนบิ๊กจะพังละ
เฮ้ยมันปาใส่ใครอยู่นะ ยังมีตัวอีก ไม่จับนะเบคอน ที่ไม่จับนะยิงทิ้งเลยเยอะจัด
ยิงยิงทิ้งเลย
โอ้มอนแถวนี้มาไม่หยุดอ่ะ มอนเยอะจริงแถวนี้ ตรงนั้นก็เป็นแมงป่องเราไม่สู้นะมีเอฟเฟกจี้บิ๊ก ถ้างั้นพี่ว่าเราน่าจะได้เวลากลับบ้านสักรอบหนึ่งก่อนแล้วไป รักษาพอแล้วก็เปลี่ยนพอครับปะ เราลองไปดูว่า
พี่บุ๊กเห็นจุดวาร์ปข้างหน้าตรงนู้นปะ
ตรงไหนตรงไหน
ฝั่งทะเลทรายอ่ะใกล้ๆ
ฮะทะเลทราย
น้ำอ่ะ
ใกล้ๆน้ำคืออะไรวะ ฝั่งทะเลทรายใกล้ๆน้ำยังไง
เนี่ยตรงเนี้ย
อ่ะนำไปดิ
บินปะ
อ๋อตรงนี้ไม่ใช่ทะเลทรายเปล่ามันชายหาดดิ
ใช่ชายหาด
กันนี้เป็นชายหาดเด็กทะเลทรายมันไม่ติดหาดปะ ตอนนี้เราก็มีแร่มากพอที่จะคราฟลูกบอลแล้วนะครับลองกดสร้างดู สร้างได้2ลูกเดี๋ยวผมสร้างมา2ลูกเลยให้บิ๊กกับผม2ลูก มากดสร้างใช้เวลาสร้างน่าจะนานมาก ต้องใช้พอในบ้านหลายตัวไม่ใช่ ได้ลูกบอลละบิ๊ก ลูกหนึ่งคราฟนานมากบิ๊กมาดูบิ๊กปกติคราฟเร็วๆเลยบอกโห ได้แล้ว ultimate sphere ได้มาแล้ว มันบอลอื่นพี่จะเก็บหมดเลยนะ จะใช้แค่3ลูกนี้ ultra ไว้จับตัวอ่อนๆอันนี้ไว้จับตัว50แล้วก็อันนี้คือสูงกว่า50เรียบร้อยแล้วนะลูกบอลพี่เก็บไว้ในกล่องนะครับบิ๊กมาเอาอีกนะ แบ่งให้ลูกหนึ่ง
โอเคครับ
งั้นต่อไปเป้าหมายเราน่าจะต้องไปสำรวจพื้นที่ปะเก็บเลเวลแล้วก็ทำให้เลเวลมากพอจะสร้างพวก ปืนพ่นไฟปืน grenade แล้วก็ตัวชุดเกราะมันเริ่ม อ๋อพอ steel ไอ้ plasteel เลยเนี่ยมันเริ่มได้ตั้งแต่เวล50บิ๊กเสื้อ แต่พี่ต้องหาตัวเทค งั้นเราน่าจะต้องลง dungeon กับถ้าไม่ลง dungeon ก็ไปนั่นปะ ไอ้ตรงเนี้ย Sanctuary ปะเออว่ะมันจะมี Sanctuary โซนใหม่ไหมคิดว่า Sanctuary โซนใหม่ใกล้ๆกับตัวไอ้ซากุระจิมะน่ะ น่าจะมีปะ ไม่รู้ว่ามีปะ
อืมพี่ว่าอาจจะมีเป็นแท่นน้ำมันแทน
อ๋อเป็นไอ้นั่นแหละเขาเรียกว่าแท่นเจาะน้ำมันปะแท่นขุดน้ำมัน
ใช่
เราอาจจะใช่ เออเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเราเอางี้เดี๋ยวผมมาต่อทีหลังก็ได้ตลอดนี้ก็น่าจะพอเท่านี้ก่อนเนาะแบบเกม Palworld ในอัปเดตใหม่ล่าสุดยังไงก็ฝากเพื่อนๆใครอยากดูต่อเนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ก็ด้วยนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเลยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ เดี๋ยวผมน่าจะรีบเล่นไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวน่าจะเล่นต่ออีกทีกับพี่กันด้วยในคลิปหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ โอ้โหบ้านโดนบุก